สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Triple Match นะคะ
Triple Med นะคะ ก็ตามปกคลิปเลยนะคะ วันนี้พวกเราสองคนจะมาพูดเกี่ยวกับการยื่นคณะแพทย์รอบที่1นะคะ ของแพทย์มช แล้วก็แพทย์มขค่ะ
ก็อย่างพี่แจมยื่นแพทย์มชเนี่ยโครงการเรียนดีโอลิมปิกนะคะ แล้วก็
พี่แซนนะคะ ยื่นโครงการความถนัดทางภาษาอังกฤษของแพทย์มขค่ะ
อย่างแรกเดี๋ยวไปดูเกณฑ์กันก่อนเลย ของมชนะเกณฑ์เนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปจากปีพี่นิดนึง อย่างปีนี้เนี่ยมี 3 โครงการหลักๆ ก็คือโครงการแรกก็คือรับนักวิทยาการข้อมูล ก็คือเกณฑ์หลักๆจะมีได้ไปสอวนค่าย2นะคะ IELTS ไม่ต่ำกว่า 6 แล้วก็ในพอร์ตเนี่ยจะต้องมีผลงานด้านวิทยาการข้อมูล โครงการนี้เนี่ยเป็นการเรียน 7 ปีนะ ได้ 2 ปริญญา ก็คือได้ปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตอีกอันนึง <laughs> แล้วก็โครงการที่ 2 ก็คือเรียนดีอังกฤษนะ ก็อันเนี้ยจะต้องมี BMAT นะ section 1 กับ section 2 รวมกันเนี่ยไม่ต่ำกว่า 9 แล้วก็ถ้าอยู่โรงเรียนไทย IELTS จะต้องได้มากกว่า 6.5 แล้วก็ถ้าเป็นโรงเรียนนานาชาติจะได้ต้องได้มากกว่า 7 แล้วก็โครงการที่ 3 ก็คือเรียนโอลิมปิกที่พี่ยื่นนะ ก็คือต้องได้ไปค่าย 2 สวน แล้วก็ IELTS ไม่ต่ำกว่า 6 ปีพี่เป็นปีแรกมั้งที่เขารับแบบถึงแค่ค่าย 2 น้องก็ยื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปีก่อนๆเขาบอกว่าแบบต้องไประดับชาติต้องได้เหรียญอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ถึงแค่ค่าย 2อะน้อง วิชาอะไรก็ได้ เคมี ฟิสิกส์ ชีวะเคมีคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ยังได้เลย
ใช่ได้หมดเลย ก็ เอาจริงๆแบบยื่นไปพี่ก็เห็นเขาก็ติดหมดนะ แบบแค่ค่าย 2ก็ติด
ก็มาถึงแพทย์มขนะคะ ก็คือรอบหนึ่งเนี่ยเขาจะรับ ทั้งหมด 120 คน แต่ว่าโครงการภาษาอังกฤษของพี่เนี่ยเขาจะรับ 44 คน ส่วนอีก 76 คนเนี่ยเป็นโครงการของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ ก็คือถ้าสมมติว่าน้องแบบมีแบบทะเบียนบ้านอยู่ที่แบบภาคอีสานอะไรเงี้ยน้องก็ยื่นเข้าได้เลย ก็เกณฑ์หลักๆของ โครงการนี้นะ ก็จะต้องใช้คะแนน BMAT ซึ่ง 2 part รวมกันเนี่ยก็คือเฉลี่ยต้องได้มากกว่าหรือเท่ากับ 4.5 แล้วก็ IELTS ซึ่ง IELTS เนี่ยเราสามารถใช้ CU-TEP หรือว่าพวกแบบ TOEFL แทนได้นะ ซึ่งแต่ละเกณฑ์ก็จะไม่เหมือนกัน แต่ของพี่เนี่ยยื่น IELTS ใช่ไหม ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ 5.0 เลย
หมดไปกับเกณฑ์ต่อไปก็ไปดูการสัมภาษณ์ว่าแบบหลังจากที่น้องยื่นติดเข้าไปแล้วมีชื่อสัมภาษณ์จะต้องทำอะไรบ้าง ส่วนใหญ่รอบหนึ่งจะเป็นการสัมภาษณ์แบบ MMI ใช่ไหม ก็คืออย่างของมชนะ มันจะไปสัมภาษณ์ทั้งหมด 2 วัน ก็เดี๋ยวพี่เรียงไปไทม์ไลน์เลยหรือกันว่าทำอะไรบ้าง อย่างวันแรกใช่ไหมแบบถึงแล้วน้องก็จะต้องไปตรวจสุขภาพ
เขาก็จะมีให้เอ็กซเรย์ปอด เจาะเลือดวัดความดันตรวจสายตาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบให้หมอตรวจหัวใจอะไรเงี้ยปกติทั่วไป
ต่อไปหลังจากตรวจเสร็จแล้วน้องก็ต้องไปทำแบบวัดสุขภาพจิต ก็จะมีแบบเป็น500กว่าข้อ ก็ให้น้องทำคำถามก็แบบไม่ยากเหมือนคำถามแบบครูแนะแนวเอามาให้ทำอะไรประมาณนั้น ต่อไปหลังจากทำแบบวัดสุขภาพจิตแล้ว เขาก็จะให้เราเข้าห้องเป็นแบบให้จับกลุ่มคือในห้องนั้นอาจารย์ก็จะบอกเราว่าแบบ การทำกิจกรรมครั้งเนี้ยไม่มีผลต่อการสัมภาษณ์นะ แต่ว่าแบบ
ความเป็นจริงมันก็คือ <laughs> เอามาวัด
เออจริงๆพี่ว่าก็มีผล <laughs> ใช่ก็คือเขาบอกว่าไม่มีแต่ว่าน้องก็ต้องตั้งใจทำอยู่ดีคำถามในนั้นก็จะอารมณ์ประมาณว่าเหมือนเขาจะให้แบบจริยธรรมทางการแพทย์โยนมาแล้วน้องก็ต้องตอบอะไรเงี้ยอย่างปีพี่อารมณ์ประมาณว่า ผิดไหมถ้าสมมติว่าแบบ LGBT ที่เป็นหมออะแต่งตัวตามเพศสภาพอะไรเงี้ยให้เราแสดงความคิดเห็นใช่เสร็จแล้วก็หลังจากจบก็ไปทำกิจกรรมกับรุ่นพี่นะเป็นแบบสันทนาการยาวๆสนุกมากๆวันแรกจบไป ต่อไปวันที่สองวันที่สองอันนี้ก็ค่อนข้างดูเป็นการสัมภาษณ์จริงจังขึ้นมาแล้ว อย่างแรกเลยก็คือตอนแรกจะมีอาจารย์มาหนึ่งคนให้กระดาษมาหนึ่งแผ่นให้เราอะเขียนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตอุปสรรคแล้วก็จุดเปลี่ยนในชีวิตของเราเสร็จแล้วก็ให้นำเสนอกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเหมือนให้เล่าให้ฟังหลังจากนั้นก็จะมีแบบทำกิจกรรมกับรุ่นพี่แล้วก็ คุยกับผู้อำนวยการอะไรเงี้ยเขาก็จะมาแนะนำคณะต่อไปเข้าโซนสัมภาษณ์จริงๆและสัมภาษณ์ที่เนี่ยจะแบ่งเป็น3ห้องนะก็คือมีอังกฤษ1ห้องแล้วก็ไทย2ห้อง3ห้องเนี่ยก็คือให้น้องวนผ่านกันไปอย่างห้องแรกห้องอังกฤษอ่ะก็จะมีอาจารย์ต่างประเทศมา2คนอันนี้ก็จะสุ่มนะว่าจะได้อาจารย์ชาติอะไรคำถามก็จะอารมณ์ประมาณว่าไม่ค่อยเกี่ยวกับหมอน้องก็จะถามว่าถ้าสมมติแบบมีคนตาบอดจะต้องขึ้นลิฟต์อะไรเงี้ยให้น้องอธิบายเขาว่าเขาจะขึ้นลิฟต์ยังไง ประมาณนั้นให้น้องอธิบายเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีคำถาม2อันให้เราเลือก1ข้อก็มีคำถามว่าถ้าสมมติประเทศไทยอุณหภูมิ0องศานี่20ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงแล้วก็อีกข้อนึงให้เลือกก็คือถ้ารักษาโรคนึงให้แบบโรคนั้นหายไปจากโลกได้อยากให้โรคนั้นเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยก็ให้อธิบายภาษาอังกฤษใช่จบไปห้องอังกฤษแล้วก็ไทยอีก2ห้องใช่ไหมห้องแรกก็จะเป็นอาจารย์2คนถามอารมณ์ประมาณก็กดดันเรานิดๆอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะถามว่าทำไมถึงอยากเป็นหมอจะไหวไหมแบบเป็นหมอไม่รวยนะแต่ว่าแบบทำไมถึงอยากมาเป็นอะไรมีญาติเป็นหมอไหมแล้วเขาก็จะแบบถามย้ำๆว่า ไหวหรอไหวหรอไหวหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ใช่แล้วก็ห้องต่อไปก็จะเป็นอาจารย์สองท่านเหมือนเดิม ก็อันเนี้ยเขาจะแบบดู port เราก็คือถ้าใครเอา port ไปใช่ป่ะอาจารย์ก็จะขอดูแล้วก็ถามว่ากิตติบัตรนี้ไปทำอะไรมาให้เล่าเรื่องอย่างแบบพี่ตอนนั้นพี่ก็ยื่นโครงงานไปอะไรเงี้ยเขาก็แบบถามว่าโครงงานนี้ทำอะไรบ้าง เป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ก็2วันจบไปก็อย่างมชปีที่พี่ไปอ่ะ สัมภาษณ์เสร็จวันนั้นก็ประกาศผลเลยว่าติดไม่ติดใช่ก็ลุ้นนิดนึงก็คือแบบสัมภาษณ์เสร็จแบบประมาณ6 โมงอะไรงี้มั้งแบบ3 ทุ่มก็คือประกาศผลเลยอะน้องว่าแบบยืนยันสิทธิ์เข้าศึกษาไหม
รวดเร็วทันใจ <laughs> ต่อไปในส่วนของมขนะคะ
รวดเร็วทันใจ
ซึ่งปีพี่เนี่ยเขาสัมภาษณ์ทั้งหมด4วันเลยนะ ซึ่งแบบปีเนี้ยน่าจะไม่ถึง4วันนะ เพราะว่าแบบมันดูแบบเวลาเหลือเกินอะอย่างวันแรกอย่างเงี้ยมัน ครึ่งเช้าวันแรกอะจะมีสอบเขียนด้วยนะ มันจะมีโจทย์มาให้อะเหมือนปีพี่จะเป็นเกี่ยวกับโรงพยาบาลรัฐกับเอกชนเลยสักอย่างแล้วก็เขียนเรียงความไปให้เวลาครึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นอีกครึ่งวันนะคะเขาก็จะมีการพาทัวร์โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ <laughs> ก็คือเขาก็จะมีแบบเหมือนแบบอาจารย์หมออะไรเงี้ยแล้วก็พาเราเดินทัวร์อะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบให้เราแบบเกิด inspiration ในการจะมาเรียนที่นี่อะไรเงี้ยเขาจะแบบนี่คือห้องสมุดนะนี่คืออะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็แบบเป็นเรื่องที่ดีนะก็แบบ relax นิดนึงส่วนวันที่สองก็คือ ของพี่เป็นตอนปีพี่น่าจะเป็นการตรวจสุขภาพนะ เออก็คือไม่มีอะไรเลยก็คือเป็นการตรวจสุขภาพทั้งวันเลยก็คือแบบ ครึ่งเช้าเหมือนจะเป็นรอบแบบของภาคพวกแบบ เด็กภาคอีสานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพี่ก็จะมาตรวจสุขภาพตอนบ่ายส่วนวันที่3กับวันที่4เป็นการสัมภาษณ์จริงๆแล้วค่ะนั่นก็คือแบบ NMI เหมือนของพี่แจมเลยก็คือเป็นเหมือนห้องห้องใช่ไหมเออแล้วก็แบบมันเหมือนแบบวนไปเรื่อยๆก็คือแบบเราไปสัมภาษณ์ห้องนี้แล้วแบบพอกิ่งดังปุ๊บเราก็แบบวนต่อวนไปเรื่อยอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละห้องก็จะมีอาจารย์คุมอยู่แล้วก็เขาก็จะถามคำถามเรานะคือแบบเขาจะพยายามให้บรรยากาศกดดันกับเราแต่ว่า
อืมอืม อืม
เออเราต้องเข้าใจว่าจริงๆอาจารย์เขาก็ทำหน้าแบบขรึมๆไปงั้นแหละเนาะเอาจริงคือมันไม่มีอะไรเลยใช่
ใช่
แล้วคำถามมันก็จะเป็นแนวแบบจิตวิทยานิดนึงเช่นแบบ เออของพี่ปีพี่เหมือนจะมีคำถามหนึ่งว่าคิดว่าการแบบ การนำสัตว์มาทดลองกับการกินสัตว์เหมือนกันไหม อะไรสักอย่างการฆ่าสัตว์เพื่อนำมาทดลองกับการกินสัตว์แบบเหมือนกันไหมอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็แบบคำถามจิตวิทยาแล้วก็วนๆไปเรื่อยๆแบบ
โอ้โห
เรื่องมีเรื่องการสูบบุหรี่เรื่องอะไรด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็วันที่สี่จะไม่มีอะไรเลยก็คือแค่ไปนั่งในห้องประชุมแล้วก็แบบนั่งกับผู้ปกครองแล้วก็จะมีคณบดีมีอะไรแบบมาแนะนำคณะว่าแบบ เออแบบถ้าจะมาเรียนที่นี่ต้องปฏิบัติตัวยังไงอะไรเงี้ยคณะแพทย์ขอนแก่นเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะเอาละค่ะ part นี้นะคะเราก็จะพูดเกี่ยวกับสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ BMAT นะคะ
ใช่ก็ถึงแม้พี่ยื่นโครงการโอลิมปิกไปแต่ว่าพี่ก็สอบ BMAT เหมือนกันเนาะ
ก็ BMAT เนี่ยข้อสอบมันจะแบ่งเป็น3 part อย่างที่น้องๆก็รู้กันนะ part แรกก็จะเป็นพวกแบบวัดความคิดน้องพวกแบบเชาวน์ปัญญาอะไรพวกนี้เออ
เออใช่เป็นข้อสอบชาว
เป็นเชาวน์ปัญญาแบบมีตารางแบบใช้ความคิดอะไรนิดนึงแต่ว่า part ที่2ก็จะเป็นพวกวิทย์คณิตซึ่ง part เนี้ยแบบ ก็คือแบบไม่ยากนะเอาจริงแต่ว่าใช้ความเร็วนิดนึงอะเร็ว่มากแบบเร็วมากจริงแบบ30ข้อ30นาทีปะ
ใช 27ข้อ
เออเออเออ
ปีพี่ 27ข้อ
แบบว่าเร็วมากๆคือน้องต้องอ่านแบบปุ๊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 บตอบ
ใช่พี่ไม่รู้แต่คือตอนทำอ่ะมันรู้สึกว่าทำได้นะน้องแต่คะแนนออกมา พี่รู้สึกมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแต่ว่า
โอ้
เออแต่ว่าเอาเป็นว่ามันไม่ยากมันไม่ยากเลยมันเหมือนแบบข้อสอบแบบวิทย์แบบวิทย์พื้นๆอ่ะเออใช่
อืมไม่ยาก ใช่ ส่วน part ที่3ก็คือเป็น part writing writing คือน้องต้องแบบ ฝึกเขียนเยอะๆแล้วก็แบบต้องรู้ว่าแบบ
Pattern ป่ะ
pattern แบบการเขียนมันจะเป็นยังไงคือน้องต้องไปลองอ่านดูว่าแบบมันจะมี
ใช่
pattern เขียนมาให้เลยว่า paragraph แรกน้องต้องแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่า writing อ่ะคือรู้สึกว่าแบบแค่เขียนดีแบบบอกไม่ถูกเขียนตรงตาม pattern grammar ถูกมันก็แบบไม่ได้จะดีขนาดนั้นคือมันวัดแบบตัวเนื้อหาด้วยอะไรเงี้ยคือคำถามมันก็ยากพอควรนะ
ใช่ มันวัดแบบความคิดน้องอยู่ดียังไงยังไงก็วัดความคิดอะ
ใช่สำหรับพี่ ใช่ ใช่ก็ต้องเตรียมตัวดีๆเหมือนกัน part นี้รีวิวหนังสือกันดีกว่าว่าแบบใช้อะไรบ้าง
โอเคค่ะก็คือ หนังสือเล่มที่น้องๆทุกคนสำหรับทุกคนที่จะสอบ BMAT ต้องมีนะคะแล้วก็คือ BMAT 700นะคะทุกคน <laughs> เล่มนี้ต้องมีนะคะทุกคนคือต้องมี
ใช่ ข้อสอบเยอะมากๆมากๆจริงๆก็ทำแบบ
ทำ
ไม่หยุดไม่หย่อนนะน้องเออใช่
ใช่ทำวนไปแล้วก็พี่แนะนำอีกเล่มหนึ่งนะคะเป็นเล่ม BMAT เล่มสีแดงเล่มนี้อันนี้ก็ดีเหมือนกันก็แต่ว่าโจทย์อ่ะจะง่ายกว่า BMAT เล่ม700นะ
ก็มีที่เรียนพิเศษแนะนำไหม
ที่เรียนพิเศษ เห็นคอร์สของ On Demand อยู่นะ
อ๋ออีกในใช่ปะ
ใช่ใช่ที่มันเขามีแบบทุก part เลยตั้งแต่ part 1 part 2 part 3คือแบบว่า คือน้องจริงๆไปโรงเรียนได้นะแต่ว่าแนะนำว่าคือควรอ่านอะเพราะว่า คือ BMAT มันต้องอาศัยการฝึกฝนอะต่อให้น้องไปเรียนแล้วน้องไม่ทำอะมันก็
ก็ไม่ได้อยู่ดีใช่
ไม่ได้อะมันต้องทำโจทย์เองอะน้องต้องทำเองแล้วน้องจะแบบเหมือนจะเริ่มเข้าใจมันอะเออต้องลองทำเองสำหรับปีนี้นะก็คือคะแนนสอบ
ใช่ใช่ อืม
BMAT มันก็ออกมาแล้วดังนั้นก็คือแบบทุกคนก็จะมีคะแนนแบบบางคนก็จะได้คะแนนพอใจที่น่าพอใจบางคนก็ได้คะแนนที่แบบไม่น่าพอใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็แบบ สำหรับน้องๆที่ได้แบบไม่น่าพอใจน้องอย่าเพิ่งหมดหวังนะน้องก็สู้ต่อยังมีรอบอื่นๆรอน้องอยู่อีกเต็มเลยนี่มันเพิ่งรอบแรกเองแล้วก็สำหรับที่น้องๆที่ได้แบบคะแนนที่แบบเป็นที่พอใจอะไรเงี้ยน้องก็แบบลองยื่นดูอะไรเงี้ยก็แบบสู้ๆเอาให้ถึงฝันนะน้องพวกพี่สองคนเป็นกำลังใจให้
อืม ใช่ ก็พี่ก็เหมือนกันก็แบบว่าผลสอบประกาศแล้วมันก็จะมีน้องที่แบบว่าเอ้ยจริงๆก็คะแนนก็ผ่านเกณฑ์อะไรเงี้ยแต่แบบอาจจะรู้สึกว่าแบบมันน้อยใช่ปะบางคนก็อาจจะไม่กล้ายื่นน้องซึ่งแบบมันไม่จริงเลยพี่รู้สึกว่าแบบ
อย่าไปตัดโอกาส
ใช่ส่วนใหญ่ BMAT อะคือถ้าแค่น้องผ่านเกณฑ์อะโอกาสที่น้องจะติดก็แบบเยอะมากๆแล้วอะเออก็ยื่นไปเถอะน้องถ้ามันผ่านแล้วก็ใครที่ไม่ผ่านถ้าใครยังมีปีหน้าก็สู้ๆกับปีหน้าก่อนส่วนที่
ยื่นไปก่อน
หมดที่ปีนี้ก็ยังมีรอบสามอยู่นะน้องใช่อย่างพวกพี่ยังก็ยื่นรอบหนึ่งก็ยังมาเอารอบสามเนี่ยเพราะฉะนั้นก็แบบมันก็ยังมีโอกาสเยอะมากๆก็สู้ๆนะคะ
ใช่ ถ้าสมมติว่าน้องๆมีคำถามอยากจะถามพวกพี่ๆ3คนนะคะรวมถึงพี่บิวด้วยแต่ว่าตอนนี้พี่บิว
ใช่ ไปปฏิบัติธรรมนะคะน้องเขาบนไว้
ใช่ค่ะ พี่บิวไปปฏิบัติธรรมนะคะก็คือถ้ามีคำถามอยากจะถามพี่ๆ3คนเกี่ยวกับการสอบรอบ1รอบ3หรือว่าแบบปัญหาเรื่องการเรียนปัญหาทุกด้านเลยก็มาถามพวกพี่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้พวกพี่ปิดเทอมก็คือพร้อมตอบแบบ
ค่ะ
มาก
Available 24 hours.
ใช่
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะก็วันนี้
Subscribe ค่ะ
ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย